อ่ะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะที่ภูเก็ตค่ะทีมข่าวเราก็ลงไปทำข่าวนั่นแหละ
ครับ
อยู่ๆมีชาวเมียนมาคนนึงชื่อนายซอค่ะ แก้ผ้าล่อนจ้อนออกมาเลย
อืม
คลุ้มคลั่งโวยวายเพื่อนชาวเมียนมาพยายามจะช่วยดึงช่วยห้ามพูดจาเกลี้ยกล่อมก็แล้วไม่เป็นผลนะคะสุดท้ายไปคว้าขวานมาพอจังหวะคว้าขวานเพื่อนชาวแรงงานชาวเมียนมาเขาก็พยายามวิ่งหนีแล้วอะ
อืม
แล้วก็เดินมาจามหน้ารถทีมข่าวเราแบบนี้เลย
คือทุบกระจกนี่จบเลยเนี่ย
เนี่ยค่ะเพื่อนเอ่ยทุกคนเอ่ยคือก็วิ่งหนีกันไปหมดเลยเพราะว่าอาการดูคุมไม่อยู่แล้วอะถึงขั้นแก้ผ้าล่อนจ้อนมาขนาดนี้แล้วก็คว้าขวานเนี่ยเดินเซไปเซมาแล้วก็มาทุบที่กระโปรงหน้ารถของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะเบิร์ตวิรยุทธ์ปราณีนักข่าวเราก็คือ ต้องหนีก่อนตอนนี้เพราะไม่รู้ว่าอาการเขาเนี่ยหนักหนาสาหัสขนาดไหนสุดท้ายเพื่อนคนงานก็พยายามหาทางหลอกล่อให้เขาเดินออกห่างจากรถของนักข่าวอะค่ะ
อื้อฮือ
แล้วผู้ช่วยช่างภาพเราก็รีบไปขับรถออกจากพื้นที่ทันทีเลยเพราะว่าเขาคลุ้มคลั่งต่อเนื่องไม่เลิกเลย
อื้อฮือ
มีภาพอีกมุมนึงที่ทีมข่าวบันทึกเอาไว้ได้ก่อนที่นายซอจะเอาขวานไปจามหน้ารถทีมข่าวนะคะ เป็นภาพตอนที่นายซอยังสวมเสื้อผ้าอยู่ คือสวมเสื้อ นะ
อา
แต่ไม่นุ่งสรง
อ้าว
ใส่ท่อนบนแต่ว่าท่อนล่างโล่ง
นี่เพื่อนจะเอาไปให้ใส่ก็ไม่ยอมใช่ไหม
ใช่แล้วก็ยืนโวยวายอยู่ข้างรถทีมข่าวเราเนี่ยค่ะเพื่อนจะพยายามเอาสรงไปให้ใส่ซอก็ขัดขืน จนต่อยกันอะ
อืม
เนี่ยเพื่อนบอกเอ้ยใส่มันโป๊เนี่ยดูสิเห็นไหมคลุ้มคลั่งหนักสุดท้ายก็ต่อยกันเองเลย ต่อยกันสักพักหนึ่งซอวิ่งไปคว้าขวานเพื่อนคนนี้ก็เลยต้องวิ่งหนีก่อนนะคะก่อนที่นายซอจะเอาขวานมาจามหน้ารถทีมข่าว สุดท้ายแล้วก็ต้องล็อกตัวแล้วก็จับมัดมือมัดเท้าแล้วแจ้งตำรวจสภ.ถลางมาจับนะคะ พอเมียกับลูกในซอเห็นผัวถูกอุ้มขึ้นรถไปอ่ะ ร้องไห้กันใหญ่เลยค่ะเพื่อนคนงานก็ต้องเข้าไปช่วยปลอบ ถามว่าเขาเป็นอะไรใช่ไหมคะ
เออ
คือจริงๆเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับเขาเลยนะ
อ้าว
คือ เรื่องของเรื่องจริงแล้วมันเป็นปัญหาของนายอูเป็นแรงงานชาวเมียนมา
อืม
ทะเลาะกับเกมที่เป็นคนไทยเพราะหึงหวงเมียตัวเอง
แล้ว อืม
ซอเป็นเพื่อนรักของอู อูทะเลาะกับเกมชกต่อยกันเกมแทงอูตาย
อืม
ซอที่เป็นเพื่อนรักของอูเห็นเพื่อนถูกแทงตายเสียใจมาก กินเหล้าหนักจนเมาแล้วก็คลุ้มคลั่งมาก่อเหตุอะค่ะ
อืม
เอาเรื่องของซอถือว่าจบไปเพราะว่าเสียใจเพื่อนตายกินเหล้าคลุ้มคลั่งแล้วเอาขวานมาจามหน้ารถตอนนี้ตำรวจจับไปแล้วทีนี้มาดูเรื่องของนายอูกับในเกมหน่อย
อืม อ่า
ว่าแล้วไปทะเลาะอะไรกัน นายอูเนี่ยถูกแทงเสียชีวิต5 ทุ่มเมื่อวานนี้คนแทงชื่อในเกมเป็นคนไทยนะคะคือเขาบอกว่าอูเนี่ยมีเมียแล้วเขาหึงเมียกับเกมเหมือนทำนองว่าเมียกับเกมแอบเป็นชู้กัน ก็เลยไปทะเลาะกันกับเกมที่แถวห้องเกมนี่แหละสุดท้ายก็ถูกเกมแทงสวนกลับมา ส่วนทางฝั่งเมียของเขาเองอ่ะ ก็ถูกฟันตามร่างกายบาดเจ็บไปเหมือนกันนะคะเกมก่อเหตุเสร็จก็หนีไปเลยส่วนอูก็นอนตายอยู่ตรงนั้นนะคะ
น่าจะกินเหล้าเยอะ ประมาณนั้นแหละ
แล้วก็ช็อต
ก็ช็อตเลยนะก็เหมือนกับอย่างคนที่เมายาอะไรประมาณนั้นก็ใช่ไหมพอนี้แล้วมันสติมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็ว่ากลัวเพื่อนจะตายฟรีอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ว่าไม่มีปัญหาหรอก
ก็เลย
ทาง ตำรวจเขาไปตามกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว ลุงก็พาแควนเขาไปให้การให้ปากคำที่สภ.ถลางมาแล้วเมื่อกี้เพราะว่าไม่เนี่ยนิ่มตีรถนักข่าวแล้วทำควันโคนนักข่าวที่วิ่งไม่ทันนะยุ่งไงทีเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่โตไปอีกใช่ไหม
เพื่อนคนงานที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
ลุงแกบอกถ้าฟันขอนักข่าววิ่งไม่ทันทำยังไงนี่
ก็ใช่ไง
อันนี้เบิร์ตส่งข่าวมาใช่ไหม
เพื่อน ค่ะใช่
อ่า
เบิร์ดยังอยู่เบิร์ดยังอยู่
แสดงว่าเบิร์ตปลอดภัยดี
เบิร์ดยังอยู่เบิร์ดยังอยู่
อืม
เพื่อนคนงานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าประมาณสัก5 ทุ่มเมื่อวานน่ะได้ยินเสียงทะเลาะมาจากห้องของเกมแล้วสักพักก็เห็นอูอ่ะวิ่งออกมาล้มที่โกดังเชื่อมเหล็กพอออกไปดูก็เห็นว่าอูถูกแทงก็เลยเข้าไปช่วยส่วนเกมเนี่ยอาศัยช่วงชุลมุนหนีไปฝ่ายเมียของอูก็วิ่งออกมาดูสามีเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าวิ่งมาจากทางไหนป้าเพนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ให้การช่วยเหลือในอูก็บอกว่า ป้าว่าป้าเห็นเมียของอูวิ่งมาจากแถวแถวห้องเกมนะแต่คือเขาก็ไปทะเลาะกันก่อนก็เลยไม่รู้ว่ายังไงหรือเปล่าปมเหตุป้าก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเรื่องหึงหวงเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่าป้าก็ไม่กล้าฟันธงอ่ะ
งั้นก็มาอย่างเดียวกันเนี่ยกล้องคุณตามกันมา
อืม อืมแล้วคนก่อเหตุล่ะครับตอนนั้น
เราปีก็ไม่ใจได้ไปเล่ได้ไปเห็นนี่
เขาน่าจะอาศัยจังหวะนั้นในการหลบหนี ใช่ไหม
มัน
พี่เคยเห็นผู้หญิงเนี่ยเมียเขาเนี่ยมาที่ห้องของน้องผู้ชายนี่บ่อย
ไม่ เพราะว่าเป็นความซึ่งเป็นไม่ได้ต้องสนใจเลยก็นี่ไม่ได้สนใจนี่เพราะว่าเป็นคนเป็นใกล้ก้องเป็นไม่ได้สนใจ
อืมแล้วมันเรื่องมันเป็นเหมือนเขาพูดกันไหมว่าผู้หญิงเนี่ยแอบมาหาผู้ชายที่ห้อง
ก็ไม่ได้รู้ปีไม่ได้รู้ ไม่รู้นี่
ตำรวจสภ.ถลางตามไปจับตัวในเกมได้แล้วในพื้นที่จังหวัดพังงานะคะเกมก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุเพราะว่าในอูเนี่ยหึงหวงเขากับเมียของในอูเองจนเกิดทะเลาะกันและเขาก็บันดาลโทสะเลยก่อเหตุขึ้นนะคะตำรวจก็คุมตัวเกมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็เชิญเมียคนตายมาสอบปากคำที่โรงพักด้วย ก็โดนลูกหลงเหมือนกันนะคะถูกฟันที่แขนแล้วก็มือทั้งสองข้างตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำเพิ่มเติมแหละแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนเคสในซอเนี่ยทีมข่าวเราต้องไปลงบันทึกประจำวันนะเพราะว่ารถของบริษัทเสียหาย
อ่า ครับ
นะคะก็ตอนนี้ติดต่อบริษัทประกันภัยเข้ามาตกลงเรื่องค่าเสียหายกับตัวแทนบริษัทต้นสังกัดของนายซอแล้ว
อืม
ตำรวจก็คุมตัวในซอไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายแล้วก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
สองเรื่องสองราว